สวัสดีครับผมน้องพีพนึกเอื้อทอนะครับ วันนี้ผมจะมาทำของเล่นยุคเก้าสิบนะครับ อันนี้คือของเล่นชิ้นแรกนะครับ ที่ว่าผมทำให้ ชิ้นที่สองพ่อผมกำลังทำนะครับ และมีชิ้นหนึ่งนะคะที่ผมทำคือเรือนะคะที่ใช้ไม้ ไป นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยรีวิวที่หลังนะครับ นี่ก็คือของเล่นยุคเก้าสิบที่ฮิตมากเลย แล้วก็เอาหนังยางมาติดไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็ลากมาตรงสายไม้ให้ตรงๆอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จับไปตรงนี้นะครับ งอลงมา ไปเลย นี่นะครับพ่อผมกำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปตอนที่พ่อผมทำเสร็จนะครับ